สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เช้าวันพุธนะครับ นี่ สรุปแล้วตัวเดียวนี่เป็นตัวผู้นะครับ ลูกของเจ้าปืนกล ตัวผู้ครับ น่าจะแจ้เหมือนพ่อครับ แต่ไม่ทราบว่าโตมาจะเป็นสีอะไรนะครับ ตอนนี้ออกสีนี้อยู่ครับ ตัวผู้นะครับ ก็ดีใจไปนะครับ ตาคอนแทคเลนส์ แข้งดำเล็บขาว แต่หงอนน่าจะเป็นแจ้ครับ ตอนนี้ให้กินข้าวกับแม่อยู่ครับ หั่นหญ้าให้เมื่อกี้ แล้วก็มาดู ลูกเจ้าปืนกลอีกชุดหนึ่งนะครับ ลูกเจ้าปืนกลอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่รอลุ้นว่าจะตัวผู้จะกี่ตัวนะครับ ก็มาสรุปนะครับ ตัวผู้น่าจะมีห้าตัวนะครับ ห้าหรือหก น่าจะหกนะครับ ตัวเมียมีแค่ตัวเดียวนั่น นั่นนะตัวเมีย นี่นี่ตัวเมียครับ นี่นี่ตัวเมีย เนี่ยเดินมาแล้ว นี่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 ตัวเมียครับ นี่นี่ที่เหลือน่าจะเป็นผู้หมดนะครับ เจ็ดตัว ถ้ามีผู้หกนี่ก็แจ่มเลยนะครับ อืมไม่รู้ว่าโตมาจะตีเก่งเหมือนพี่มันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ก็สวัสดีครับ